จนทำให้การพัฒนาวัคซีนตัวนี้หยุดชะงักเป็นเวลาหลายปีเลยนะเพราะว่าเขาก็เกรงว่าฉีดไปป่วยหนักกว่าเดิมนะครับจนกระทั่งมันมีจุดเปลี่ยนในปี สองพันสิบสาม นะมีงานวิจัยที่ว่าเป็นตัวพลิกโฉมหน้าวงการแพทย์เกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีน RSV เลยนะอันนี้อันนี้เริ่มออกไปแนวทฤษฎีสมคบคิดแล้วนะบอกว่าวัคซีน RSV มีเชื้อไวรัสเป็นส่วนประกอบนะครับ คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็อันตรายสินะฮะ เพราะอันนี้เขาพยายามบิดเบือนนะครับข้อมูลของการทดลองเขาบอกว่าในการทดลองเนี่ยมีกลุ่มที่รับวัคซีนและกลุ่มได้รับยาหลอกสิ่งที่ฉีดเข้าไปเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้นอย่างเดียวคือ active ingredient นะ คนที่พยายามจะบิดเบือนเขาบอก active ingredient เนี่ยมันก็คือไวรัสนั่นแหละหมายความว่าในวัคซีนเนี่ยมันมีไวรัสอยู่ฉีดเข้าไปเนี่ยอันตรายหรือเปล่ามันจะไปแบ่งตัวแล้วทำให้ติดเชื้อป่วยเป็น RSV มากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาพยายามทำให้คนกลัวที่ว่าวัคซีน RSV มีไวรัสส่วนประกอบเนี่ยมันมองได้สองทางเลยหนึ่งคือเขาอาจจะจงใจบิดเบือนให้คนกลัวหรือเป็นชุดความคิดที่มาจากการพัฒนาวัคซีนในอดีตที่ยังเป็นแบบวัคซีนเชื้อเป็นเชื้อตายอยู่นั่นเองเขาบอกว่ากว่าที่เราจะได้มีวัคซีน RSV มาเนี่ยผ่านการทดลองมาอย่างยาวนานคือมีการพัฒนาวัคซีนไวรัส RSV เนี่ยตั้งแต่ทศวรรษที่หกสิบแล้วนะครับครึ่งศตวรรษแล้วอ่ะก็คือออกมาในช่วงเดียวกับที่วัคซีนโปลิโอออกมาเลยนะครับแล้ววิธีการก็ใช้แบบเดียวกันเพราะว่าเห็นว่าวัคซีนโปลิโอเนี่ยใช้เชื้อตายนะก็เลยใช้แบบเดียวกันนะเชื้อตายของไวรัส RSV มาทำวัคซีนบ้างนะวิธีการก็คือเอาเชื้อตายเนี่ยมาทำให้สิ้นสภาพด้วยฟอร์มาลีนเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ในขณะที่วัคซีนโปลิโอสำเร็จนะแต่ว่าไปฉีดวัคซีนไวรัส RSV ให้กับเด็กที่เป็นเชื้อตายเนี่ยปรากฏว่าเด็กเนี่ยกลับป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจรุนแรงกว่าคนที่ไม่ฉีด โรคนี้เขาเรียกว่าวาเอิร์ดนะ วัคซีน Associated Enhanced Respiratory Disease ก็คือกลายเป็นว่าเด็กที่รับวัคซีนตัวนี้ มีโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหนักกว่าเด็กที่ไม่ฉีดวัคซีน อ่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะจากการฉีดวัคซีนเชื้อตายนะอันนี้กลายเป็นปัญหาเขาเลยหยุดพัฒนาไปเลยนะหลังจากนั้นการพัฒนาวัคซีนไวรัส RSV ก็มีมาตรการเฝ้าระวังที่เข้มงวดขึ้น จนทำให้การพัฒนาวัคซีนตัวนี้หยุดชะงักเป็นเวลาหลายปีเลยนะเพราะว่าเขาก็เกรงว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือฉีดไปป่วยหนักกว่าเดิมนะครับ จนกระทั่งมันมีจุดเปลี่ยนในปี สองพันสิบสาม นะมีงานวิจัยที่ว่าเป็นตัวพลิกโฉมหน้าวงการแพทย์เกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีน RSV เลยนะอันนี้เป็นจากทีมวิจัยของสถาบันภูมิแพ้และโรคติดต่อแห่งชาติสหรัฐ เอ็น ไอ เอ ไอ ดี นั่นเองนะเขาเป็นพบโปรตีนตัวหนึ่งที่อยู่ในไวรัส RSV อันนี้เป็นภาพตัดขวางนะครับของไวรัส RSV เนี่ยตรงปลายๆของตัวไวรัสเนี่ยจะเห็นเป็นตะปุ่มตะปุ่มนะครับ ตัวที่ใหญ่ๆเขาเรียกว่า G โปรตีนตัวเล็กๆเขาเรียกว่า F โปรตีนตัวสำคัญตัวเล็กๆเนี่ย F โปรตีนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ไวรัสเนี่ยใช้เข้าไปในเซลล์ของมนุษย์ F นี่คือฟิวชันนั่นเองเนี่ย ฟิวชันกับเซลล์ของเรานั่นเอง คือเขาพบว่าหากมีการนำโปรตีนในขั้นตอน pre-fusion F โปรตีนคือ F โปรตีนก่อนที่จะฟิวชันมาพัฒนาวัคซีนจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่อโรคได้อย่างมากนี่เป็นการค้นพบในตอนปี สองพันสิบสามนะ หลังจากนั้นสิบปีการค้นพบครั้งนี้ก็ทำให้บริษัทยาเวชภัณฑ์ทั้งหลายเอาแนวคิดนี้ไปพัฒนาวัคซีนต่อเป็นเวลาสิบปีด้วยกันนะจากการค้นพบปี สองพันสิบสาม นะมาสำเร็จในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือมีการพัฒนาวัคซีน RSV จากการเอาส่วน pre-fusion F protein มาใช้ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนั่นเองนะก็มีสองตัวนี้นะครับ RSV กับ Avisvo ของ Pfizer นั่นเองสองตัวนี้เป็นวัคซีนชนิดโปรตีน subunit ก็คือเอาโปรตีนส่วนหนึ่งของไวรัสมาใช้กระตุ้นภูมิคุ้มกันนั่นเองนะไม่ได้เอามาทั้งตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งที่บอกของ Moderna นี่ไม่เหมือนกันนะครับสองตัวเมื่อกี้คือโปรตีน subunit ของ Moderna คือใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เลยนะครับใช้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เลยคล้ายๆกับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะก็ใช้สารพันธุกรรมของไวรัสเนี่ยมากระตุ้นภูมิคุ้มกันของเรา ดังนั้นที่อ้างว่าในวัคซีน RSV นี่มีไวรัสอยู่และทำให้เป็นอันตรายเนี่ยก็ไม่จริงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ไวรัสเต็มตัวนะเหมือนวัคซีนเชื้อตายหรือเชื้อเป็นอันเนี้ยมันเอาแค่ส่วนประกอบบางอย่างของไวรัสมาใช้ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วไม่มีทางที่จะก่อโรคได้นั่นเอง ดังนั้นการอ้างว่าในวัคซีน RSV เนี่ยมีอันตรายเพราะว่ามีส่วนประกอบของไวรัสอยู่ก็ไม่เป็นจริงเขาเป็นเทคโนโลยีใหม่นะที่เอาส่วนโปรตีนบางส่วนของไวรัสมาใช้ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเท่านั้นเองดังนั้นการที่จะไปก่อโรคมีการแบ่งตัวในร่างกายหลังฉีดวัคซีนแล้วจึงเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้เปิดโอกาสในการพัฒนาวัคซีนหรือยานะครับคือถ้าเรายึดติดกับเทคโนโลยีเก่าๆการสร้างวัคซีนมีแต่เชื้อเป็นเชื้อตายอย่างเดิมเนี่ยมันก็เป็นข้อจำกัดนะทำให้การพัฒนาการรักษาของเราเนี่ยก็จะอยู่แต่ในยุคเดิมนะครับแต่นี้พอมีการศึกษาเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าขึ้นสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆในการพัฒนาวัคซีนก็เป็นความสำเร็จในการพัฒนาวัคซีน RSV นั่นเองนะครับ